สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Daddy Lada กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ Daddy Lada มาพร้อมกับนกยูงกระดาษนะฮะ นกยูงกระดาษจิ๋วรูปทรงสวยงามกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่นะครับเป็นสีเหลืองนะครับที่ Daddy lada ได้รังสรรค์มันขึ้นมานะฮะ ก็จะมานำเสนอเพื่อนๆได้ลองพับกันดูนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Daddy lada ทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ให้เพื่อนๆนะครับ เตรียมกระดาษ เอ สี่ นะครับ สีอะไรก็ได้นะครับ ตามใจชอบเลยนะฮะ นี่นะครับ Daddy lada จะใช้เป็นสีฟ้านะครับ โดยตัดกระดาษนะครับ ในตายาวนะครับ สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ในตากว้างเนี่ย แปด เซนติเมตรนะฮะ สิบห้าคูณแปด นะครับ จากนั้นวางกระดาษในแนวตั้งแล้วพับครึ่งหนึ่งนะฮะ พับครึ่งหนึ่งในลักษณะนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ โอเค เมื่อเสมอกันแล้วปลายชนปลายนะฮะ เราก็รีดให้เรียบนะครับ จากนั้นเปิดกระดาษออกนะครับ พับนะครับ เป็นสามเหลี่ยมนะครับ มาเสมอกับรอยพับที่เราพับไว้เมื่อก่อนนะฮะ พูดเหมือนนานนะครับ เพิ่งผ่านไปเมื่อตะกี้นี้เองนะฮะ โอเคนี่นะครับ เราก็จะได้นะครับ หัวแหลมลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับ พับด้านข้างขวานะฮะ และด้านข้างซ้ายเนี่ยเข้ามาหาบริเวณตรงกลางอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ ให้เสมอกับขอบตรงกลางที่เราพับเป็นรอยต่อไว้นะฮะ เล็งให้ตรงนะฮะ ให้หัวแหลมๆนะฮะ จากนั้นรีดให้เรียบนะครับผม นี่นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามช่อง Daddy lada นะครับ ยังไงฝากติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Daddy lada นะครับถ้ากดกระดิ่งด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ และจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ รับชมก่อนใครเลยนะฮะ นี่นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ กลับด้านกระดาษนะครับ ไปอีกด้านหนึ่งนะครับ จากนั้นพับจากด้านล่างนะครับ ขึ้นไปเสมอนะฮะ ปลายแหลมด้านบนนะฮะ นี่นะครับ พับปลายด้านล่างไปเสมอด้านบนเลยนะครับ เมื่อเสมอแล้วเราก็รีดนะฮะ รีดเรียบเลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะพับนะครับ พับลงมานะฮะ พับลงมาพับขึ้นเรื่อยๆนะฮะ พับทบไปทบมานะครับ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวดีระดาพับไปดูนะฮะ พับลงมานะครับ เนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับ ขอบด้านข้างนี้ประมาณนะฮะ ประมาณครึ่งเซนติเมตรนะฮะ ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะฮะ หรือครึ่งเซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ พับขอบลงมาประมาณครึ่งเซนติเมตรด้วยกันนะครับ อ่า เมื่อได้แบบนี้แล้วครับ อยู่ลักษณะนี้เราจะพับขึ้นไปนะฮะ พับทบขึ้นไปนะครับ ให้เสมอกันนะครับ พยายามเน้นให้เสมอกัน ให้ขอบด้านล่างนะครับ อ่า และขอบด้านบนที่เราพับเนี่ยเสมอกันนะครับ แล้วก็พับกลับมานะครับ อ่า ตรงนี้เราจะทำเป็นในส่วนของหางนกยูงนะครับ พับกลับไปกลับมานะครับ นี่นะครับ อ่า แล้วเราก็พับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พยายามเล็งให้ตรงนะครับ อ่า นี่มีข้อสังเกตนะครับ เราเล็งตรงกลางนะฮะ เราดูเส้นขอบตรงกลางเนี่ยพยายามให้ตรงกับหัวนะฮะ ตรงกับปลายนะฮะ นี่นะครับ เพราะถ้าเราเล็งไม่ดีนะครับ เพื่อนๆ พับไปเรื่อยๆเนี่ยกระดาษด้านล่างเนี่ยมันจะเบี้ยวนะฮะ มันจะเป๋ไปเป๋มานะครับ เราก็พยายามควบคุมพยายามจัดทรงกระดาษนะครับ ให้อยู่ในความ balance นะครับ ให้เท่าๆกันนะฮะ นี่นะครับ พับไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ากระดาษจะหมดนะครับ พับทบไปทบมา เท่าๆกันนะฮะ นี่นะครับ อ่า Daddy lada ว่าเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Daddy lada น่าจะเคย พับลักษณะนี้มาบ้างนะครับ เราก็พยายามทำให้เท่ากันนะครับ อาจจะมีเบี้ยวบ้างเป๋บ้าง เราจัดทรงได้นะฮะ นี่นะครับ กระดาษใกล้จะหมดแล้วนะฮะ อ่า สำหรับใครไม่เคยพับแบบนี้ก็ใช้ความฝึกฝนนิดนึงนะฮะ เราจะจัดทรงได้นะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นอันเรียบร้อยกระดาษหมดนะครับ เราก็พับทบมาถึงประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ เมื่อได้กระดาษในลักษณะนี้แล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้พลิกกระดาษกลับมาอีกด้านหนึ่งนะฮะ ต่อไปเราจะทำส่วนหัวของนกยูงนะฮะ หัวของนกยูงนะครับ พับลงมานะครับ เพื่อนๆ พับลงมาประมาณนี้นะฮะ ลักษณะประมาณนี้ เราก็ดูให้เหมือน เหมือนหัวนกยูงครับ พับลงมาก็กะเอานะฮะ ต่อไปพลิกกระดาษกลับไปนะครับ แล้วจากนั้นนะครับ พับส่วนหัวนะครับ มาเสมอนะครับ กับขอบบริเวณที่เราพับไว้เป็นรอยยับยับนั้นนะฮะ อ่า เสมอขอบพอดีเลยนะครับเพื่อนๆ แบบนี้นะครับ นี่ครับ รูปร่างหน้าตาเริ่มเหมือนนกยูงแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ พลิกกระดาษกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะพับครึ่งหนึ่งนะครับ พับครึ่งหนึ่งของส่วนที่เหลือนี่นะฮะ ไม่ใช่แบบนี้สิครับ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ เพื่อนๆ มือซ้ายมือขวาครับ ฟัง Daddy lada นะครับ เปิดกลับไปใหม่ครับ พับครึ่งนะฮะ พับครึ่งนะครับ มาลักษณะนี้นะครับ ให้ขอบด้านบนเสมอกับขอบด้านล่างแบบนี้นะครับ เมื่อสักครู่นะครับ มือซ้ายและมือขวาของ Daddy lada ทำผิดนะฮะ ต้องสั่งใหม่กันเลยทีเดียว โอเค เมื่อได้กระดาษในลักษณะนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะฮะ อ่า งงครับ เริ่มงงนะฮะ ให้เรากลับกระดาษมาอยู่ในลักษณะนี้แล้วพับครึ่งนะฮะ นี่นะครับ พับครึ่งเข้ามาเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ พยายามจัดทรงนะฮะ ให้ส่วนของหางเนี่ยเสมอกันนะครับ ส่วนคลีบที่เราพับเนี่ยเสมอกันนะฮะ จากนั้นนะครับ จะใช้กาวนะครับ กาวนะครับ ติด เข้าไปนะครับผม กาวจะเป็นตัวยึดนะฮะ นี่นะฮะ ติดกาวเข้าไปเลยนะครับ อ่า ใครมีกาวลาเท็กซ์ก็ใช้กาวลาเท็กซ์ได้นะฮะ มีกาวน้ำใสก็ใช้ได้นะฮะ กาวน้ำข้นไม่ ไม่ ไม่น่าจะเกี่ยวนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะ นี่นะครับ เมื่อติดกาวแล้วเราก็ประกบติดเข้าไปเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ พยายามให้ กาวติดให้แน่นนะครับ นี่นะครับ ส่วนหัวนะครับ เราก็บีบปลายปากนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้เป็นนกยูงที่สวยงามนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดาก็ดัดขึ้นมานะครับ ดัดส่วนหางนะครับ ส่วนหางขึ้นมานะครับ สังเกตนะครับ ข้อสังเกตนี่ตรงนี้นะครับ พยายามให้เฉียงและให้ ขอบเส้นเนี่ย เสมอกับบริเวณหางที่เราพับไว้พอดีนะครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องขึ้นไปสุดนะฮะ ถ้าขึ้นไปสุดนี่มันจะไม่สวยนะครับ ให้มันอยู่ประมาณกึ่งกลางพอดีนะครับ อ่า แล้วก็บีบกระดาษนะครับ นี่นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับเสร็จเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับนกยูงกระดาษนะฮะ นกยูงจิ๋วนะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ นี่นะฮะ โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับสำหรับฝีมือ Daddy lada นะครับ ไม่อยากจะชมตัวเองนะครับ แต่ก็ชมไปแล้วนะฮะ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ และแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ของดีๆสวยงามแบบนี้นะครับ อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ แชร์ต่อให้โลกรู้ให้โลกเห็นนะฮะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ